ค่ะวันนี้ก็เอ่อจะพูดอะไรดีก็ค่อนข้างเอ่อเหนือความความหมายเอ่อเกินเหนือการคาดหมายเหนือความคาดหมายมากๆ เพราะว่า เราเอ่อ ใช่พูดตรงๆก็คือเราเป็นเป็นรองเขาค่อนข้างเยอะทั้งทั้งทุกทุกทีมที่มาร่วมเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็น top world ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหมายว่าแบบเออเราจะทำได้ดีขนาดนี้ แล้ววันนี้ก็คือเหมือนเป็นวันของเราจริง ๆ คือเอ่อทุกคนทุกน้องทุกคนก็คือแบบเออไม่ยอมแพ้เลย ทุกคนก็คือเหนื่อยสุดใจขาดดิ้นแต่ก็คือใส่หมด คืออันนั้นคือสิ่งที่อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบชนะ เพราะว่าเราแบบไม่ถอยเลยอะค่ะ
เป้าหมายนัดต่อไปครับโบวางแผนไว้ยังไงบ้าง
เอิ่มเป้าหมายของทีมเรานะคะก็คือซีเกมปีนี้ค่ะ เราก็คาดหวังว่าเราอยากจะคว้าเหรียญทอง ซึ่งเอ่อหนทางที่เรากำลังจะเดินไปตอนนี้นะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือเราจะลงแข่งทุกรายการ สามสาม ที่มีเกิดขึ้นทั่วโลกเลยค่ะ ทั้งเอ่อ Asian Cup Women Series Top League ของเอ่อสามสาม หรือแม้กระทั่งเดินสายรอบเอเชียก็คือเรา วางแผนเพื่อซีเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ที่เราเป็นเจ้าภาพ
ได้ครับฝากแฟนๆมาเชียร์บาสสามสามที่เซ็นโกครับ
ค่ะก็อยากให้วันนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดู สามสาม นะคะ หรือว่าใครที่ดูอยู่แล้ว ก็อยากฝากให้ไปดูค่ะ เพราะว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะคะ แล้วก็ทีมเราเป็นทีมที่ปีนี้เอ่อ ทำเต็มที่ทุกคนทุกคนเสียสละมาเพื่อเอ่อทีมที่อยู่ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะคะ แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เราก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ